วิธีปริ้นใบปะหน้า Shopee ด้วยเครื่องปริ้น Peripage A3 ตัวใหญ่นะครับ หน้ากว้าง 8 เซน ขั้นแรกหลังจากเราได้ใบปะหน้ามาแล้วนะครับ จากเว็บให้เซฟเป็น PDF แบบนี้นะครับ แล้วก็ crop เฉพาะส่วนที่จำเป็นนะครับที่ ให้คนส่งเขาส่งได้แค่นั้นนะครับ พอได้เป็นรูปมาแล้วนะครับ ก็ให้ส่งเข้าจากคอมเข้ามือถือเรานะครับ ครับหลังจากเราส่งรูปเข้ามือถือแล้วนะครับ ให้เข้าไปที่แอปในมือถือรูปกดตรงรูปภาพและข้อความนะครับ จากนั้นมุมซ้ายล่างครับ กดตรงรูปภาพนะครับ แล้วก็ insert รูปที่เราส่งเข้ามานะครับ ก็คือรูปตัวใบปะหน้า Shopee นั่นเอง แล้วก็มุมขวาบนตรงนั้นครับ เราจับหมุนนะครับ แล้วก็มุมขวาล่างเราจับขยาย เพื่อให้มันเต็มแผ่นนะครับ ก็คือหน้ากว้างของเครื่องมือถือนั่นเอง เอาแบบพอดีพอดีครับ ไม่ต้องถึงกับปริ่มมากนะครับ แล้วก็ กด ที่มุมขวาบนนะครับ เครื่องปริ้นให้แน่ใจว่าเปิดอยู่นะครับ แล้วก็กดชื่อเขานะครับ ถ้าเรามีเครื่องเดียวมันก็จะขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็กดขวาบนอีกครั้งหนึ่ง เครื่องหมายปริ้นเราอาจจะปรับเข้มมากเข้มน้อยหรือว่าตรงนี้แล้วแต่นะครับ เอาให้ผมว่าไม่เข้มเกินไปก็ดีครับ มันจะบาร์โค้ดมันจะมองเห็นชัดกว่า แล้วก็กด เครื่องหมายพิมพ์ได้เลยครับ แล้ว <coughs> รอสักครู่ครับ ตัวฉลากก็จะออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวสติกเกอร์ก็นำไปแปะบนกล่องได้เลยครับ แบบนี้ครับ